นี่คือประโยชน์หลังการออกกำลังกายที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับคุณหลังจากออกกำลังกายในแง่มุมของการใช้ไขมันของร่างกายมนุษย์นั่นเองครับ ต้องบอกก่อนว่ามันมีงานวิจัยที่ชี้ชัดแล้วก็ค้นพบเนี่ยเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ แต่ผมยังไม่เคยทำคลิปวิดีโอที่มาเจาะลึกเลยว่าจริงๆแล้วหลังจากออกกำลังกายไปแล้วร่างกายของคนเรามันใช้ไขมันในระดับเท่าไหร่ครับ ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าในโลกของไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าโลกของการขายของนะครับ มักจะมีการโปรโมทในเรื่องของการขายอาหารเสริมที่เราไม่ต้องออกกำลังกายแค่กินอาหารเสริมเนี่ยนะครับก็ลดไขมันลงได้แล้ว ผมจะบอกอย่างนี้ว่า จริงหรือเปล่าวะกับการที่คนเรากินอาหารเสริมเพียงแค่เม็ดเดียว เพื่อการลดไขมันแล้วเราจะลดไขมันลงได้ครับ แต่วันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายนะครับ ปรากฏการณ์ในการลดไขมันของร่างกายของเรา ก็จะเกิดขึ้นเหนือชั้นกว่าการใช้ยาลดน้ำหนักที่คุณกำลังใช้อยู่ครับผม จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง Home Fit ทู ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยา และมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับ ที่ Home Fit ทู มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผม ที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้ และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Home Fit ทู คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Home Fit ทู ครับผมสำหรับผมนะครับ Home Fit ทู ถือเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Home Fit ทู ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยนะครับโอเค ทีนี้เรามาคุยถึงเรื่องของประโยชน์ของการลดไขมัน หลังจากที่เราออกกำลังกายกันไปแล้วดีกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงประโยชน์นะครับผมผมขอพูดถึงเรื่องของการที่เราเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายก่อนครับ ในที่นี้คือความที่เราเป็น sedentary หรือว่าการเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นฤาษีอยู่กับบ้านไม่ออกกำลังกายอยู่ที่เฉยไถ Facebook ดู YouTube อะไรไปเรื่อยนะครับผมคือไม่ค่อยขยับเนื้อขยับตัวครับ มันมีงานวิจัยที่ชี้ชัดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สิ่งที่เรียกว่า skeletal muscle lipoprotein lipase นั่นคือระดับของการที่ร่างกายใช้ไขมันในร่างกายของเราครับ โดยงานวิจัยที่ผมจะนำเสนอตรงนี้ครับผมเป็นงานวิจัยของ Facet Journal นะครับ ซึ่งค้นพบว่าถ้าเราเป็นบุคคลที่เป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายหรือว่าเป็น sedentary ครับผมนะครับ ระดับของการใช้ lipoprotein lipase ของร่างกายของเราคือระดับของการใช้ไขมันในร่างกายของเราจะลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆ คือถ้าเกิดว่าวันนี้คุณไม่ออกกำลังกายครับผมระดับของการใช้ไขมันส่วนเกินในร่างกายของคุณ มันลดต่ำลงมันไม่ใช่แค่อยู่แค่ปกตินะต้องบอกก่อนนะครับมันจะลดต่ำลงมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมคนที่ไม่ออกกำลังกายครับถึงได้ผอมยากผอมเย็นทั้งที่ก็กินยาลดน้ำหนักแล้วนะเว้ยทั้งที่ก็แบบทำทุกๆอย่างแล้วเหมือน diet โหดๆเช่นแบบ ไอ เอฟ Keto Low Carb แต่ไม่ออกกำลังกายครับเห็นปรากฏการณ์ในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยได้ดีเนี่ยระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามครับผมการลดไขมันที่มีประสิทธิภาพ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเริ่มออกกำลังกายครับ โดยในงานวิจัยของ American Journal of Physiology ครับผมครับ ได้ค้นพบว่าหลังจากที่เราออกกำลังกายแบบ acute exercise ครับผมคือออกกำลังกายแบบหนักนะครับ ร่างกายจะมีการใช้ไขมันมากขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ ชั่วโมงแรกหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จครับ และร่างกายจะใช้ไขมันในระดับที่ยังคงสูงอยู่คือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน แปด ชั่วโมงถัดออกไปหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จ ดังนั้นผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้นะครับผมคุณออกกำลังกายเสร็จแล้ว แล้วคุณไม่ขยับเนื้อขยับตัวนะครับผมกลับไปเป็นฤาษีดังเดิมนะครับผมนอนอยู่กับบ้านนะครับ ระดับของการใช้ไขมันในร่างกายคุณมันเพิ่มสูงขึ้นเลยใช่ไหมแต่ว่าคุณไม่ขยับตัวครับ ดังนั้นนะครับผมการที่คุณจะสามารถเผาผลาญไขมันส่วนเกินก็จะเกิดขึ้นได้น้อยครับผมคำแนะนำของผมตรงนี้นะคือหลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จไปแล้วครับผมคุณควรยังคงต้องมีความ active อยู่ ยังคงต้องขยับตัวอยู่ ยังคงต้องไปฝึก cardio บ้างยังต้องแบบพาหมาไปเดินเล่นไปล้างรถไปกวาดบ้านถูบ้านขยับเนื้อขยับตัวครับผมเพื่อให้ร่างกายใช้ไขมันส่วนเกินอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าร่างกายมันมีความพร้อมแล้วในเรื่องของการใช้ไขมันส่วนเกินในร่างกายครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ ชั่วโมงแรกหลังจากที่คุณออกกำลังกายนะครับและอีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จไปแล้วอีก แปด ชั่วโมงครับที่คุณจะสามารถใช้ไขมันได้เยอะมากๆนั่นเองครับ และนอกเหนือจากนี้ครับผมถ้าเกิดว่าพูดถึงในมุมของฮอร์โมนนะครับมันจะมีฮอร์โมนหลักๆเนี่ยอยู่สองตัวด้วยกันที่ เร่งการเผาผลาญให้กับร่างกายของเราครับผมนั่นคือการที่มันจะทำให้ตัวของไขมันที่อยู่ในเซลล์ไขมันของเราครับผมนะมันถูก mobilize หรือว่าถูกขับเคลื่อนออกมาจากเซลล์ไขมันและจะมีการถูกขับเคลื่อนไปสู่ตัวของไมโตคอนเดรียคือในส่วนในส่วนของเซลล์กล้ามเนื้อครับโดยที่การออกกำลังกายครับผมจะกระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนเอพิเนฟรินนะครับและนอร์เอพิเนฟรินเพิ่มสูงขึ้นครับผมในมุมของนอร์เอพิเนฟรินครับก็คือตัวของฮอร์โมนที่ เพิ่มการทำงานในระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกายของเราครับผมจะเพิ่มสูงขึ้นถึง เก้า เท่านะครับในขณะที่ฮอร์โมนเอพิเนฟรินหรือว่าตัวของอะดรีนาลีนเนี่ยแหละครับที่มันจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการใช้ไขมันในร่างกายของเราจะเพิ่มสูงขึ้นถึง ห้า เท่าเลยทีเดียวครับผมเพราะฉะนั้นครับวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายครับคำตอบที่แบบผมฟันธงให้เลยนะคือร่างกายของคุณจะลดการใช้ไขมันลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้คุณกินยาลดน้ำหนักที่คุณไปซื้อมาใน TikTok มาจากช่องทางไหนก็ตามครับมันก็ไม่สามารถทำให้คุณเผาไขมันได้มากเท่ากับการออกกำลังกายแต่ถ้าวันนี้คุณมีอาหารเสริมดีๆนะครับผมที่ช่วยในเรื่องของการเผาไขมันครับแล้วคุณก็ไปออกกำลังกายแน่นอนว่าคุณจะเจอปรากฏการณ์ที่ดีมากๆในการที่ร่างกายของคุณจะใช้ไขมันส่วนเกินนั่นเองครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับเอฟเฟกต์นี้นะผมสิ่งนี้ที่ผมเพิ่งพูดไปครับในเรื่องของการใช้ไขมันในร่างกายมันเป็นเขาเรียกเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับมันต้องอาศัยการกระตุ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันอย่างน้อย สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์เพื่อให้ระดับของการใช้ไขมันส่วนเกินในร่างกายของคุณมันยังคงสูงขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับเพราะงั้นการออกกำลังกายในทุกๆวันครับผมสำหรับคนที่ต้องการลดไขมันส่วนเกิน มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับผมเพราะถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ออกกำลังกายนะครับผมคุณสามารถผอมได้ไหมผมบอกเลยว่าผอมได้ แต่มันต้องใช้เวลาใช้ความพยายามต้องอดต้องอยากต้องแบบเหมือนทรมานนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณคุมอาหารได้ดีนะครับผมแล้วคุณออกกำลังกายอย่างถูกต้องออกกำลังกายที่หนักมากพอ และมีไลฟ์สไตล์ที่ active มากพอครับการลดไขมันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่างานวิจัยเนี่ยชี้ชัดเอาไว้แล้วว่าร่างกายของเรามันใช้ไขมันเพิ่มสูงขึ้นมากๆจริงๆครับ สรุปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็คือถ้าวันนี้นะครับผมคุณต้องการที่จะลดไขมันอยากมีซิกแพคอยากมีร่องสิบเอ็ดครับผมสุดท้ายนะครับฟันธงคลิปที่พันแล้วมั้งเนี่ยนะครับคือคุณต้องออกกำลังกายนะครับผม ซึ่งการออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับการที่ร่างกายจะใช้ไขมันได้ดีมากๆ หลังจากที่เราฝึกเสร็จนะครับนั่นคือการฝึกแบบ resistance training ก็คือการฝึกใช้แรงต้าน ผมไม่สน ผมไม่แคร์ว่าคุณเนี่ยนะครับผมจะเป็นสายไหนนะครับสายปั่นจักรยาน สายวิ่งมาราธอนสาย calisthenics ผมไม่สนใจนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามการฝึกใช้แรงต้านนะครับตามงานวิจัยและสิ่งที่เขาศึกษากันมาก็คือ มันจะช่วยทำให้ร่างกายใช้ไกลโคเจนไปแทบจะหมดแล้วนะครับผมในตัวของกล้ามเนื้อของเรา ดังนั้นร่างกายไม่มีทางเลือกอื่นหรอกครับ นอกจากต้องดึงพลังงานสำรองมาใช้ในรูปของไขมันส่วนเกินนั่นเองครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ออกกำลังกายใน สี่ ชั่วโมงจำไว้ดีนะจำให้ขึ้นใจเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณออกกำลังกายเสร็จแล้ว นั่นคือช่วงเวลานาทีทองที่คุณจะใช้ไขมันส่วนเกิน และ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอีก แปด ชั่วโมงหลังจากนั้นไปอีกครับ นั่นก็คือช่วงเวลาที่คุณอาจจะนอนหลับอยู่ ซึ่งร่างกายก็จะใช้ไขมันเพิ่มสูงขึ้นไปอีกครับผมสรุปตรงนี้นะครับคือออกกำลังกายเหอะนะครับแล้วคุณจะเจอในเรื่องดีๆนะครับผมที่เกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมันแล้วหุ่นของคุณก็จะเป็นหุ่นที่แบบเป๊ะนะครับมีซิกแพครอบสิบเอ็ดอย่างที่คุณต้องการเลยครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ